ทุกคน วัดเขาคีรีวงศ์ นะครับ ที่เป็นมีพระพุทธมหามณีจุฬามณีทุกคนที่ทุกคนจะต้องขึ้นไปสักครั้งหนึ่งในชีวิตเพื่อจะไปดูวิว สามร้อยหกสิบ องศาเมืองนครสวรรค์ปากน้ำโพแห่งนี้แต่เราอยู่ที่ Beverly Hill Park ทุกคน โรงแรมหรู one of the best ดีจริงๆทุกคนเพราะอะไรใกล้ทำเลทองสุดๆใกล้วัดหลายแห่งวัดไทรใต้หลวงพ่อทวดหลวงพ่อโตใช่ไหมวัดพุทธก็มีรอยพระบาทที่ในหลวงรเก้าสมเด็จพระเทพเคยเสด็จพระราชดำเนินมาที่นี่วัดเขาคีรีวงศ์เราก็เห็นไกลๆถูกไหมฮะอยู่ใกล้ๆเลยที่สำคัญคือ วัดอะไรอีก วัดเขากบทุกคนถ้าเกิดเราเดินมาทางเทศบาลมาเรื่อยๆถนนเอ่ออมรินทร์วิถีถูกไหมที่นี่จะมีอมรินทร์วิถีแต่ถ้าเป็นสวรรค์วิถีนี่จะมาจากสะพานเดชามาเรื่อยๆจนผ่านวัดนครสวรรค์วัดโพธารามใช่ไหมแต่หน้าโรงแรม Beverly Hills เนี่ยฮะหน้า Chicku Thailand คาเฟ่ร้านอาหารปังเป็นแนวเกาหลีด้วยนะที่นี่แล้วก็เอ่อแนวอาหารจานเดียวก็มีทุกคนจ๋าตรงนี้จะเป็นถนนอมรินทร์วิถีมีรถสองแถวสีเหลืองผ่านนั่งรถไฟมาลงต่อสีเขียวมาต่อสีเหลืองมาที่นี่ถึงเลยแล้วก็เดินขึ้นวัดพุทธได้ทุกคนไปชุมชนวัดพุทธก็จะเห็นบรรยากาศอีกมุมหนึ่งอยากให้ทุกคนมาตามรอยมาเพราะว่าไม่ซ้ำใครบางคนนึกบอกว่าเอ๊ะมานครสวรรค์จะไปเที่ยวที่ไหนดีนอกจากเขาคีรีวงศ์วัดคีรีวงศ์แล้ววัดอะไรอีกก็เนี่ยฮะอย่างที่เอ่ยไปนะฮะวัดเขากบวัดจอมคีรีนาคพรตจอมคีรีนาคพรตเนี่ยก็จะเป็นวัดที่ในหลวงรห้าเคยเสด็จประพาสต้นแล้วก็ในหลวงรเก้าเคยเสด็จเหมือนกันแต่เมื่อกี้ที่เราพูดถึงวัดพุทธตรงนี้ทุกคนเดินขึ้นไปนิดเดียวใกล้มากนึกไม่ถึงว่าเราเคยเข้าทางศาลหลักเมืองอะฮะไม่นึกว่าถ้าเกิดเดินมาอีกนิดเดียวก็จะมาทางทางลงมาที่โรงแรมแห่งนี้ได้อย่างง่ายดายแต่ทุกครั้งเวลาเรามาเราจะนึกถึงเทศบาลไว้ก่อนใช่ไหมเพื่อจะเดิน ผ่านมายังถนนอมรินทร์วิถีเพื่อจะมาที่นี่แต่ถ้าเรามาทางวัดพุทธเนี่ยก็จะยิ่งอีกบรรยากาศหนึ่งใกล้มากทุกคนใกล้กว่าเดิมนะฮะทุกคนก็จะเดินรู้สึกว่าได้บรรยากาศชิลๆได้อีก บรรยากาศหนึ่งทุกคน อากาศดีมาก นี่ฮะ เราเข้าทางหลังก็ได้นะฮะนี่จะเป็นเอารถวนมาจอดเข้าประตูนี้หันกุญแจก็จะมีสองดอกคีย์การ์ดนะครับทั้งประตูด้านหน้าเข้าด้านหน้าที่เป็นเคาน์เตอร์ พนักงานทีมงานน่ารักมากหรือจะมาจอดตรงนี้เลยตามเลขที่ก็จะมีหมายเลขห้อง ไป ทุกคนจะลง เตรียมตัวไลฟ์สดอีกแล้วครับทุกคน เวลาผ่านไปไวมาก วันนี้ยังไม่ได้เปิดดูข่าวเลยเชื่อไหม ตั้งแต่เช้ามัวแต่ไปแซบร้านประภา ไปแซบร้านป้าแขกทุกคนแล้วก็ลบเมมชาร์จแบต นะครับแต่ถ้าเกิดใครที่มาพักที่นี่ไม่ต้องห่วงนะจะมี Chicku Thailand รอ บริการอยู่แล้วก็มีร้องพงร้องเพลงกัน นะครับในห้องอาหาร แม่ปิงทุกคนนี่ค่ะ บรรยากาศร่มรื่น สบายๆทุกคน เจอกันคลิปหน้านะครับ นี่คือ Beverly Hill Park นะครับ One of the best โรงแรมจริงๆ ทุกคนจ้ะ อยากให้ทุกคนมาทุกคนเพราะว่าอะไรดีเราก็อยากจะแนะนำเนาะเราถือว่าเป็นความภูมิใจไง ที่ได้ให้คนอื่นเขาได้มาเจอที่